สวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยมาดูลำโพงงบ สี่ถึงห้าพัน จาก tronsmart เป็นลำโพงปาร์ตี้รุ่นยอดฮิตของเขาเลยครับ Tronsmart Bang ราคาประมาณ สี่พัน ห้าพัน เท่านั้นเองนะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ Tronsmart Bang ตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ มาในกล่องกับจุดเด่นที่กำลังขับได้ถึง เก้าสิบ วัตต์แปลว่าดังมากๆ เป็นลำโพงพกพาที่เหมาะเอาไว้ปาร์ตี้นะครับหิ้วไปไหนมาไหนได้เลยเป็นสไตล์แบบ boombox นะครับจริงๆ ถ้าดูเผินๆก็คล้ายๆกับ JBL Boombox เหมือนกันนะนี่ดูเลยนะครับ ซึ่ง character ของเขาเน้นเบสแน่นอนนะฮะกับสเปคที่เขาระบุมาหน้ากล่องเลยนะครับ เก้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็จะมีสายสะพายมาให้ด้วย กันน้ำได้ ไอ พี เอ็กซ์ หก รองรับ ยู เอส บี ซี แบตเตอรี่นานถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวไปแกะกล่องกันเลยครับ สีฟ้านะสวยเลย คู่มือการใช้งาน Warranty Card Sound Pulse คืออะไร จะมีสาย ยู เอส บี ซี นะครับ เป็น C to C เลยนะอันนี้เป็นสายคล้องนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวลำโพงด้วย น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวไปลองเล่นเลยนะครับว่าเออมันจะเป็นยังไงครับ อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูภาพรวมเจ้า Tronsmart Bang ทู เลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นดีไซน์ที่เออเป็นแนว Boombox นะครับ ถ้าใครเคยเห็น JBL Boombox ก็อะไรอย่างนั้นเลยครับ ประมาณนั้นเลย มีหูหิ้วมาให้นะครับ ข้างบนเนี่ยวัสดุจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ดูแข็งแรงบึกบึนทีเดียวนะครับ จับถนัดมือนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาให้เป็นร่องร่องแบบสอดนิ้วเข้าไปได้พอดีนะครับทำให้เราถือได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีตัวยางตรงนี้ครับ เป็นโลโก้ยางนะครับ ตัดขอบด้วยสีส้มนะ แล้วก็จะมีอาการนูนขึ้นมาเล็กน้อย ก็จะมีผิวสัมผัสเบาๆตรงนี้นะครับ นะส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Passive Radiator มีไฟ แอล อี ดี เป็นวงแหวนตรงนี้ด้วย ซึ่งสามารถปรับได้ สาม แบบนะครับ กดในแอปได้เลย หรือถ้าใครไม่ชอบไฟนะครับ ก็สามารถปิดได้ กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ เปลี่ยนโหมด แล้วก็ปิด อ่ะ นี่นะครับ Passive Radiator มีโลโก้ tronsmart ด้วยนะครับ tronsmart รุ่นนี้รุ่นที่ สอง เขาอัปเกรดตรงนี้มาด้วยนะครับ ตรงหูจับเขาจะมีรูสำหรับเอาไว้ห้อย shoulder strap นะครับ ก็คือสายสะพายนะที่เขาให้มาเป็นสีเดียวกับตัวลำโพงเลย เกี่ยวเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ปรับสายให้มันยาวขึ้นได้นะครับ ยาวขึ้นแหละ ห้อยสะพายเนี่ยได้เลยนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าเออมันเกะกะไม่ชอบก็สามารถถอดออกไปได้เลยนะครับ สำหรับสเปคของเขาเลยนะครับ ตัวนี้รองรับบลูทูธ ห้าจุดสาม ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง ยี่สิบหก ชั่วโมง ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับ ส่วนด้านของน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็ถือพกพาได้ครับ อยู่ที่ สองจุดหกสาม กิโลกรัม ด้วยความที่วัสดุเขาเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่ด้วย ก็เลยทำให้ตัวนี้ไม่ได้มีน้ำหนักที่หนักจนเกินไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการใช้งานเจ้าตัวนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็กดเปิดค้างไว้สองวินะครับ จะมีเสียงขึ้นมา อ่ะ เสียง tronsmart แล้วนะครับ หลักๆการควบคุมนะครับ ก็จะมี ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Sound Pulse ก็กดแล้วทำให้เสียงเนี่ยดูมีมิติมีน้ำมีนวลมากขึ้นก็กดตรงนี้ได้เลย
You're just like bubblegum 더 크게 불러봐 Say my name, say my name. Bass drop 더 높이 let it shake. 너도 모르게 빠져가 Say my name, uh.
อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม Sound Pulse นะครับ ส่วนปุ่มนี้ Stereo Pairing Mode ถ้ามี สอง ตัวก็สามารถเอามาเชื่อมเป็นลำโพงซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ Tune Con Button ก็สามารถ เชื่อมเป็น Party Mode ได้ถ้าเรามีลำโพง tronsmart Bang เนี่ยหลายๆตัวนะครับ เอามาเชื่อมต่อกดปุ่มนี้แล้วก็ให้มันดังพร้อมกันลั่นห้องได้เลย ส่วนด้านหลังก็แกะออกมาได้เลยนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอ ปุ่มต่างๆนะครับ จะมีปุ่มชาร์จแบตนะครับ Type C ช่อง aux สามจุดห้า ช่อง ยู เอส บี ที เอฟ card นะครับ ส่วนช่องที่พิเศษที่สุดเลยก็คือช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ สามารถ เสียบชาร์จแบตเป็น power bank ได้ด้วย ถ้าในกรณีที่เราแบตหมดเราก็สามารถเอาลำโพงตัวนี้เป็น power bank ให้กับมือถือสำรองฉุกเฉินได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างก็จะเป็นยางนะฮะ ก็วางกันลื่นได้นะครับ ถือว่าเหนียวพอสมควรนะครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ ก็ใช้คู่กับแอปพลิเคชัน tronsmart นะครับ เข้าไปได้เลย เราก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ค่อนข้าง clean หรือว่าเข้าตรงแถบขวาสุดตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น ซอสนะครับ เลือกซอสว่าเราจะเล่นจากซอสไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟแสดงสถานะนะครับ ก็สามารถปรับได้ เขามีมาให้แค่ สาม แบบเท่านั้นนะครับ อันแรกคือ Carousel Deep Breath นะครับ ก็จะเป็น feel แบบหายใจเบาๆ fade เข้า fade ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวแฟชั่นปาร์ตี้ ข้อดีของเขาเลยก็คือถ้าเปิดเพลงไปด้วยเนี่ย มันก็จะ sync ตามจังหวะเพลงเลยนะครับ ไฟก็จะ กระพริบกระพริบ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็สามารถปิดได้ตรงนี้เลยนะครับ เปิดปิดได้ ค่อนข้างเร็วนะ หรือว่าถ้าไม่ได้เข้าแอปก็กดตรงนี้ครับ ปุ่มเปิดปิดกดไปหนึ่งครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะฮะ นี่ในแอปก็ไปด้วยนะฮะปิดนะครับ หรือว่าอีกโหมดหนึ่งตรงกลางตรงนี้นะครับ กดเข้าไปก็จะเจอโหมด อี คิว ต่างๆนะครับ มี preset ให้ ไม่เยอะนะครับ มี สี่ห้า อันเท่านั้น แล้วก็จะมีให้ปรับเองนะครับ อ่ะสำหรับด้านเสียงนะครับ สเปคเนี่ย ตัวนี้ใช้ driver ถึง สาม ตัวเลยนะครับ เป็นระบบเสียง สองจุดหนึ่ง Channel เป็นสเตอริโอซ้ายขวา แล้วก็จะมีซับวูเฟอร์อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น Passive Radiator นะครับ ก็คือจะทำหน้าที่ช่วยขับลมเบสทำให้เบสเนี่ยมีความกระชับ มีความ Impact มากขึ้นนะครับ เสียงเบสน่าจะดีมากๆแน่นอนนะครับ ส่วนกำลังขับตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ ห้าสิบสาม เฮิรตซ์ไปจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์เลยนะครับอ่ะซึ่งเนื้อเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปฟังกันดูครับ
Worth your time. Mm. We got much more to do.
Else makes me feel this way. Don't know what you do. Hold my hand, could you hold my hand? Look me.
はにかむ横顔に遠くで響く鼓動探すほど見失い。 Is it something that we need to stay brighter? Is it something that we really need?
I'ma get be my shima. I don't put my weight in my. Say make a liver, I'm a waiting, oh. Ban a winner. Wait fit on man to sinner. Oh baby, pull up in my beamer. I'm a you late, oh. I say where people, we say we let oh. I said, uh-huh, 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 uh-huh.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเสียงจากที่ฟังดูก็ส่วนตัวคิดว่าเสียงก็ tronsmart เลยครับโทนหนาเบสก็จะมาเป็นแบบลูกๆเลยเอาไปฟังพวกแบบฮิปฮอป อี ดี เอ็ม หรือว่าเพลงร็อกเนี่ยก็จะดีมากนะครับส่วนย่านกลางย่านแหลมเนี่ยก็ค่อนข้างเคลียร์นะครับปลายเสียงจะไม่ได้พุ่งมากถ้าฟังเพลงเบสเยอะๆเพลงเบสหนาเนี่ยเสียงกลางเสียงร้องก็จะค่อนข้างหลบพอสมควรนะครับและก็ส่วนที่ตัวนี้ทำได้ดีเลยก็คือเรื่องของความดังเปิดแล้วดังมากๆครับเปิดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเออเต็มห้องนี้แหละถ้าไปฟัง outdoor ก็เปิดสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าจะดังกวนชาวบ้านเขาแล้วนะครับและในส่วนที่ชอบของตัวนี้เลยก็คือ อี คิว แนะนำให้เลือก Sound Pulse นะครับจะได้เบสที่กระแทกขึ้นเสียงก็จะพุ่งมากขึ้นนะครับรู้สึกมีมิติมีน้ำมีนวลมากขึ้นอันนี้ถือว่าโอเคเลย Sound Pulse ของเขานะครับ สรุปเลยนะครับลำโพงตัวนี้เหมาะกับใครนะครับเรียกได้ว่าเหมาะกับคนที่อยากได้ลำโพงงบไม่แรงนะครับไม่เกิน ห้าพัน บาทแต่ว่าได้เสียงที่กระหึ่มสะใจพกพาไปไหนมาไหนได้สบายด้วยนะครับเอาพกพาขึ้นรถไปแคมปิ้งได้แต่ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ก็แนะนำตัวเล็กกว่านี้จะดีกว่านะครับส่วนข้อสังเกตก็มีเล็กน้อยนะครับตัวนี้ codec รองรับแค่ เอส บี ซี ที่เป็น codec ล่างสุดนะเป็น standard เลยไม่รองรับแบบ Hi-Res ไม่รองรับ codec เอ เอ ซี ด้วยนะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุอาจจะไม่ได้ดูพรีเมียมมากด้วยความที่ตัวนี้เป็นลำโพงสาย budget ด้วยนะครับอีกจุดหนึ่งครับสายสะพายเขานี่นะฮะถ้ามีแบบเออที่เปิดขวดเหมือนตัว JBL Xtreme เนี่ยจะดีมากนะ perfect เลยแต่ว่าเสียดายไม่มีมาให้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับรีวิวใครที่อยากได้ก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้วนะครับส่วนใครที่ชอบรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
이미 다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no. You just gotta keep up, 'cause Ain't gotta do no, no. Everyone just wanna get to get to know ya. 이미 시작된 걸. Okay, do you think I'm sweet? I'm sweet.